เรามาเริ่มที่ พยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2565 สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษที่เราหมายถึงในคำทำนายอันนี้นะครับ ก็คือผู้ที่เกิด ระหว่าง 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนของทุกปีครับ
ครับผมนะครับโดยทั่วๆไปของชาวราศีเมษในปีนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่า มัน เหนื่อยๆนะครับเหนื่อยๆเพลียๆจะทำอะไรก็ หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับก็จะรู้สึกว่ามันเจออุปสรรคเจออะไรที่มันทำให้ท้อทำให้หมดกำลังใจได้ง่ายนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมมองว่า เราต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยนะครับมาดูซิว่าถ้าเป็นเรื่องงานล่ะนะครับงานของคุณมันก็สมกับความเหนื่อยจริงๆพอได้เป็นอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยก็บอกว่างานนะครับมันก็ทำงานแบบเรื่อยๆสบายๆนะครับแต่ก็ ถ้าเจองานอะไรที่มันหนัก มันต้องทุ่มเทเต็มที่เนี่ยก็อาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงกับเขาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเรื่องดีก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะ ค่อยเป็นค่อยไป นะครับไม่รีบไม่ร้อนข้อดีก็คือไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่มีปัญหาอะไรที่น่าปวดหัว นะครับแต่ถ้าเป็นข้อเสียก็คืออะไรที่คุณเร่งรีบๆเนี่ยอาจจะนะครับไม่สามารถทำให้มันเสร็จได้ดังที่ตัวเองต้องการซึ่งมันอาจจะมาจากเรื่องของความเอื่อยเฉื่อยของเราเองก็ได้นะครับ นะครับ เรามาดูซินะครับถ้า แล้วไพ่ใบนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องของ งานส่วนตัวก็เรียกว่าก็ทำได้ชิวๆแหละครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะส่วนถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับขึ้นมาเป็นไพ่สังฆราชนี่เรียกว่าการเงินเนี่ยดีนะครับ แต่ว่า คุณเองอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือคนอื่นนะครับหรืออาจจะถูกเบียดเบียนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีเมษต้องหัดปฏิเสธให้เป็นในช่วงนี้ นะครับ การใช้จ่ายบางส่วนก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญการไปเรียนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดการในเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับให้เกิดความ ปลอดภัยมั่นคงยิ่งกว่าเดิมนะครับอย่างเช่นจัดระบบไฟฟ้าจัด ระบบกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นเรื่องพวกนั้น นะฮะ คราวนี้เรามาดูว่า ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับ ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับชาวราศีเมษก็จะเป็นเรื่องข่าวดีแล้วครับนะครับ บางท่านก็จะได้เจอคนที่ถูกใจบางท่านก็ได้ลงเอยกันนะครับอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการแต่งงานการมีลูกการขยับขยายนะครับอย่างเช่นซื้อบ้านซื้อช่องนะครับเพื่ออยู่กันอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ของชาวราศีเมษถ้าเป็นเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับใครที่ยังไม่มีคู่ก็เข้าสังคมให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับก็อาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ นะครับ คราวนี้ก็ดูในเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษนะครับก็ขึ้นมาเป็นไพ่ฤาษี นะครับไพ่ฤาษีนี่ก็ สุขภาพก็คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องใหญ่ๆแต่ว่าก็อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า มีอาการ เมื่อยเหนื่อยเพลีย นะครับหมดเรี่ยวหมดแรงหมดไฟหดหู่เหมือนคนที่เรื่องของพวกฮอร์โมนมันไม่ปกตินะครับเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพในเชิงของพวก กิน วิตามินกินฮอร์โมนเสริมเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นก็จะดีนะครับ แล้วก็ไพ่ต้องการแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีเมษนะครับ มันก็ขึ้นมาสอดคล้องนะครับมันขึ้นมาเป็น8ไม้เท้านะครับก็คือ จะทำอะไรก็ ตัดสินใจอะไรแล้วทำเลยครับทำให้มันเรียบร้อยทำให้เสร็จสิ้นอย่าเอื่อยเฉอยอย่าทิ้งเอาไว้ ถ้าทิ้งเอาไว้แล้วมันจะไม่เสร็จมันจะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่คุณลงมือทำตั้งแต่เริ่มต้นอย่าง พอคุณเริ่มแล้วเนี่ยมันจะเสร็จได้อย่างรวดเร็ว นะครับแต่ถ้า รออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็นะครับมันอาจจะไม่เสร็จเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จบสำหรับชาวราศีเมษ
ครับ ครับสำหรับ ราศีเมษนะครับ
นะครับ ครับ